วัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะก็จะพามาเดินชมเอ่อรั้วเป็ดรั้วไก่ที่บ้านนะคะ ถ้าได้ยินเสียงจากข้างหลัง <laughs> เสียงลูกเล่นกันนะทุกคน <laughs> กางเต็นท์เล่นกัน ก็มีความสุขกันไปนะคะ เอาไปดูไก่กันดีกว่า วันนี้ แม่เอ้าใครเอาแม่ไก่ฉันออกมานอกรั้ว ออกมายังไงล่ะแม่ ออกมากันทำไมคะ โอ้ดิฉันเมื่อกี้มาเก็บไข่แล้วก็ลืมปิด แม่ก็ออกมารูนี้กันนี่เอง ไอ้ <laughs> รั้วไก่นะ ลูกไก่นี่ก็แหม ออกมาเฉยเลยแต่ว่าปกติน่ะเราก็ปล่อยให้ออกมาแหละ ให้เขาออกมาเดินเล่นบ้างอะไรบ้าง ทีนี้เขาก็จะกลับเข้าไปไม่ได้เพราะว่าประตูมันปิดอยู่ไง อ่ะ มาเปิดประตูพาเข้าไป Are you you guys wanna come out? You wanna come out? อืม ไป เนี่ยเราก็เลี้ยงแบบธรรมชาติธรรมชาตินะทุกคน ปล่อยให้เดินออกข้างนอกบ้าง แล้วก็ เลี้ยงในกรงบ้าง ถ้าวันไหนเนี่ย เราอ่า เขาเรียกอะไรอ่ะ เราทำงานที่บ้าน อย่างวันนี้เสาร์อาทิตย์เราอยู่บ้าน เราก็จะปล่อยให้น้องไก่เนี่ยออกมาเดิน เพราะว่า ไก่จะมีสุขภาพดีมากกว่าที่ถูกเลี้ยงในกรงนะคะ เขา มานี่มา มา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  I don't have food for you. I don't have food for you. เขาจะมีสุขภาพดีเพราะว่าเขาจะได้เก็บเอ่ออาหาร จาก จากเรียกอะไรจากธรรมชาติอย่างเงี้ยเขาก็จะไปขุดเอาเอ่อ เอ่ออะไรอะ อันนี้มันอยู่ใต้ <laughs> อะไรนะหนอน เออหนอนแบบเฮ้ย อะไรอะ ลูกชายค่ะ อะไรอะพูดไปเรื่อย เออ อันนี้เอาพามาดูน้องไก่เสร็จแล้ว go away go away <laughs> น้องเป็ดนะคะ น้องเป็ดนี่เพิ่งได้มาจะพาเข้าไปในรั้วดีกว่า เพิ่งได้น้องเป็ดมาประมาณสามเดือน ก็ ยังตัวเล็กตัวน้อยกันอยู่ เราต้องปิดรั้วนะ เพราะว่าไอ้น้องหมาเนี่ยมันเข้ามาแล้วมันก็มาก่อกวนอ้ายกระโปรงเกี่ยวทุกคน เออ ชีวิต เออ เออ มาน้องเป็ด เนี่ย วิ่งไล่จับเป็ดวันๆไม่มีอะไรทำบางทีก็มาวิ่งไล่จับเป็ดเพราะอะไรรู้ป่ะตอนไงพอไล่ตามมันก็วิ่งหนี <laughs> พอเราเตือนต้อนมันก็วิ่งหนีเอาต้อนอีกข้างหนึ่งมันก็วิ่งหนีกันไปอีกข้างหนึ่งนะ เออใช่ปะ ชีวิตคนอเมริกาบ้านนอกมันก็บางทีมันก็มีความสุขแบบนี้นะวันๆไม่ทำอะไรก็แกล้งเป็ดแกล้งไก่เล่นนะคะแล้วก็แกล้งหมาด้วยแกล้งลูกด้วย เออออกมาแล้ว <laughs> ชีวิตก็ไม่มีอะไรวันๆบ้างก็ อยู่กับเป็ดกับไก่แล้วก็ นั่นแหละแล้วก็ลูกแล้วก็วุ่นวายดีนะชีวิตวุ่นวายดีนะ <sighs> Hi, how are you? Good. อืม คนอเมริกาเขาน่ารักอย่างนี้แหละ เพื่อนบ้านเดินผ่านมาก็ทัก เนี่ยน่ารัก โอเค วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยว ไปเล่นกับลูกแล้วก็ไปวิ่งไล่จับไก่ต่อ อาจจะไปให้อาหารไก่ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาถ่าย ถ่ายคลิปให้อาหารไก่ดีกว่าเนาะ ใครสนใจอยากชมอะไรในอเมริกา เขียนคอมเมนต์มาข้างล่างนะคะ อยากเห็นส่วนไหนของอเมริกาบอกได้ค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย